สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมอยู่กับผม ที วัน Channel วันนี้เราอยู่เกม Princess Connect Re Dive กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็น คลิปสุดท้ายนะครับของการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้เนาะ ก็ หลังจากนะครับที่ผมเข้ามาล็อกอินประจำวันนะครับทำกิจกรรมต่างๆเนาะก็ดันมาเจอประกาศของทีมงานครับ ก็ประกาศนี้นะครับมีชื่อว่าประกาศยุติการให้บริการเกม Princess Connect Re Dive ก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ก็ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับก็สี่พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเวลา สิบโมง ทำการปิดระบบการเติมเงินทุกช่องทาง นำเกม Princess Connect Re Dive ออกจากระบบ Google Play และ App Store ก็หมายความว่า ก็สี่พฤศจิกายนนะครับที่ผมอัดคลิปนี้อยู่ ก็จะเป็นการ ปิดระบบการเติมเงินทุกช่องทางนะครับก็สายเติมก็ไม่สามารถเติมได้แล้วนะครับ แล้วก็นำเกม Princess ออกจาก Google Play และ App Store ก็ถ้าใครเข้าไปดูนะครับก็จะพบว่า ใน Google Play เนี่ยหรือ App Store เนี่ย ก็ไม่มีตัวเกมแล้วนะครับก็หมายความว่า ตัวเกมเนี่ยไม่มีการอัปเดตอีกแล้วนะครับผม ก็อันต่อไปนะครับก็เป็นสี่ธันวาคมสองห้าหกเจ็ดเวลาเที่ยง ยุติการให้บริการเกมนะครับอันนี้น่าจะเป็นการปิดเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเรามีเวลา เล่นกันอีก หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนนิดๆนะครับ ก็เกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่อยู่กันมาอย่างยาวนานนะครับ ก็เป็นเกมที่ผมเอามาลงในช่องเนี่ยเป็น คลิปแรกๆเนาะ ก็อยู่กันมาสี่ปีนะครับ ก็มีความผูกพันนะครับกับเหล่าตัวละคร เนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องหลักนะครับหรือไม่ก็เป็นเนื้อเรื่องของกิจกรรมเนาะนะครับ แล้วก็มีความสนุกสนานนะครับต่างๆเนาะ ก็มีกิจกรรมหลากหลายนะครับตลอดสี่ปีที่ผ่านมาเนาะนะครับมีการฉลองครบรอบสี่ปีมีมินิเกมให้เล่นนะครับ ก็เกมนะครับเป็นเกมที่ดีนะครับสำหรับ ตัวผมเองเนาะ ก็ เป็นผู้เล่นนะครับที่เล่นเซิร์ฟไทยมาตั้งแต่ต้นเนาะนะครับไม่เคย ข้ามไปเล่นในเซิร์ฟญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีความเศร้าใจนิดๆนะครับแล้วก็ น่าจะเป็น เอ่อไม่อยากให้เกมนี้ปิดเลยนะครับส่วนตัวเนาะอันนี้ส่วนตัว ก็เรียกได้ว่าเกมเนี่ยอาจจะมีปัญหาทางหลังบ้านนะครับหรือตัวเกมเนี่ยไม่ดังเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะครับ ก็ อืมน่าเศร้านิดๆนะครับสำหรับเอ่อการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้เป็นคลิปสุดท้ายเนาะนะครับ ก็ มีหลายๆอย่างนะครับที่ผมยังไม่ได้ทำเนาะไม่ว่าจะเป็นการอ่านในเรื่องของตัวละครนะครับหรือเนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็ยังมีการดองไว้นะครับก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะครับ แล้วก็การทำตัวละคร 6 ดาวเนี่ยก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับก็เนื่องจากว่า เอ่อผมมีเวลาในการทำเนี่ยค่อนข้างเอ่อน้อยนะครับแล้วก็ ตัวละครบางตัวเนี่ยมี damage แรงมากนะครับกว่าจะจัดทีมตีได้เนี่ยก็ลำบากอยู่นะครับถึงผมจะเวล สูงก็ตามเนาะนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างนะครับที่เรายังไม่ได้รู้นะครับว่า ตัวเกมเนี่ยมีการพัฒนาไปเยอะขนาดไหนเนาะแล้วก็ตัวละครบางตัวเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นแล้วนะครับสำหรับผมเนาะที่ไม่ได้เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นเนาะเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะมีตัวละคร สวยๆดีๆนะครับก็โผล่มาเพียบแล้วนะครับส่วนทางเราเนี่ยอาจจะ ยุติแค่นี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้เนาะนะครับ ก็บางตัวละครครับที่เราไม่ได้เห็นก็ควรก็ไม่ได้เห็นแล้วนะครับหรือใครจะไปตามในเซิร์ฟญี่ปุ่นก็ตามสบายนะครับผมเนาะอันนี้ผมขอหยุดไว้ที่เซิร์ฟไทยดีกว่านะครับผม ก็เป็น เกมที่อยู่กับช่องผมมาเป็นช่องมาเป็นคลิปแรกๆเนาะก็น่าใจหายนะครับว่า เกมเนี่ย มีการ ปิดแล้วนะครับ ก็เศร้านิดๆเนาะนะครับสำหรับการ มาบอกลานะครับครั้งสุดท้ายเนาะแล้วก็เป็นอาจจะเป็นคอนเทนต์เกมที่ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายสำหรับผมเนาะแต่เป็นคอนเทนต์เกมที่ดีมากนะครับผมก็มา เอ่อร่วมทำตัวละครหกดาวนะครับร่วมอ่านเนื้อเรื่องนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เอ่อ เอ่อน่า น่าสนใจนะครับในบางครั้งนะครับ ก็น่าเศร้านิดๆนะครับสำหรับการ ปิดเกมนี้เนาะเป็นเกมดีอีกเกมหนึ่งนะครับผม ก็ ต้องจากกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเอ่อ Princess Connect เซิร์ฟไทยของเรานะครับ ถ้าใครอยากข้ามไปเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นก็ตามสบายนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรสำหรับผมขอหยุดไว้เท่านี้นะครับผม ก็ถ้าใครมาติดตามผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม ก็ มาบ่นเท่านี้แหละครับมานี่เป็นความในใจนะครับผมเนาะก็ ลากันไปแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม